นี่คือสรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับข้าวโพดกับการคุมน้ำหนักครับ ใครที่กำลังไดเอทอยู่นะครับ อาจจะเคยสงสัยว่า เอ๊ะ ข้าวโพดเนี่ยตกลงมันเป็นแป้งหรือเป็นผักกันแน่ ซึ่งความจริงแล้วข้าวโพดแต่ละชนิดส่งผลกับร่างกายเราต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นสำคัญข้อแรกเลย ข้าวโพดฝักแก่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหวาน หรือว่าข้าวโพดข้าวเหนียว ให้เรานับเป็นคาร์โบไฮเดรตหรือกลุ่มแป้งไปเลยนะครับ เหมือนข้าวหรือขนมปังเลย คือข้าวโพดต้ม 1 ฝักเนี่ย พลังงานก็อยู่ราวๆ 100ถึง130 แคลอรี่ เทียบแล้วก็เกือบๆข้าวสวย 2 ทัพพีเลยนะ เพราะงั้นถ้ามื้อไหนคุณกินข้าวโพดแล้ว ก็ควรจะลดปริมาณข้าวลงหน่อย แต่ข้อดีก็คือมันเป็นคาร์บเชิงซ้อนที่ดี มีไฟเบอร์สูง ช่วยให้อิ่มนาน เหมาะมากเลยครับสำหรับกินก่อนไปออกกำลังกาย ต่อมาประเด็นที่ 2 ครับ ข้าวโพดอ่อน อันนี้ตรงข้ามเลย ให้เราจัดเป็นผักครับ ไม่ใช่แป้ง เพราะว่าพลังงานมันต่ำมากๆ แค่ประมาณ 30-40 แคลอรี่ต่อ 100 กรัมเอง เหมาะสุดๆสำหรับคนไดเอทเลยครับ สามารถกินได้เยอะ ช่วยเพิ่มปริมาณอาหารให้อิ่มท้องแบบแคลอรี่ไม่พุ่ง และสุดท้ายประเด็นที่ 3 ครับ นอกจากเรื่องแคลอรี่แล้วเนี่ย ข้าวโพดก็ยังมีประโยชน์อย่างอื่นที่น่าสนใจด้วย อย่างข้าวโพดสีเหลือง เขาก็จะมีลูทีนกับซีแซนทีสูง ช่วยบำรุงสายตาเรา ส่วนถ้าเป็นข้าวโพดสีม่วง ก็จะมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีเลยแหละครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ถ้าจะกินแทนข้าว ให้เลือกข้าวโพดฝักแก่ แต่ถ้าอยากกินเป็นผักแบบจัดเต็ม ให้เลือกข้าวโพดอ่อนครับ